สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ NBT Connext นะครับ ทักทายเข้ามาได้ครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับผม อ๊อฟปฏิพัฒน์เข็มทิศและอาจารย์วิโรจน์อาลีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณอ๊อฟครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชมตอนนี้ต้องติดตามสถานการณ์เรื่องของสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ อย่างข่าวต้นชั่วโมง เอ็น บี ที ที่เพิ่งจบไปนะครับ รวมไปถึงสามารถติดตามสถานการณ์ออนไลน์ได้ด้วยนะครับ ผ่าน NBT Connext และเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก สงขลานะครับเกาะติดสถานการณ์โดยตลอด ล่าสุดอาจารย์มีการประกาศแจ้งอพยพด่วน
ครับผม
ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคือเมื่อวานนี้เหมือนน้ำจะทรงตัวนะ
ครับ
แต่พอเมื่อเช้าฝนตกลงมาเพิ่ม
ครับ
ทำให้มีน้ำไหลเพิ่มขึ้นมาคิดว่าน่าจะเพิ่มระดับกว่าเมื่อวานนี้ด้วย
ครับผมเห็นภาพแล้วก็น่าตกใจอยู่นะครับ
นะครับก็ ใช่ครับ ก็ส่งกำลังใจให้ด้วย นอกจากสงขลาหาดใหญ่ยะลาก็ไม่แพ้กันคุณผู้ชมก็มีประกาศแจ้งเตือนอพยพในพื้นที่เทศบาลสเตงนอกนะครับ เพราะว่าจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มีดินโคลนถล่มจนทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยครับอาจารย์
ครับผม
ใครที่อยู่พื้นที่ลาดเชิงเขารวมไปถึงพื้นที่ลาดชันเสี่ยงใกล้ทางน้ำเนี่ยต้องระมัดระวังตอนนี้ฝนตกต่อเนื่องทำให้ดินมันอ่อนตัว มีโอกาสจะเกิดดินสไลด์เกิดดินถล่มได้นะครับ ใครอยู่บริเวณนั้นท่านต้องรีบอพยพขนของไปอยู่ในที่ปลอดภัย ตอนนี้จุดพักพิงเทศบาลอบตทางอำเภอได้จัดเตรียมเอาไว้ฝากกำนันผู้ใหญ่บ้านเร่งประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับสำหรับงานพระบรมศพครับก็ประชาสัมพันธ์เช่นเคยนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีแผนจะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับก็ให้เตรียมตัวกันดีๆใครที่วางแผนไว้ลองพูดคุยกับกำนันผู้ใหญ่บ้านครับเขาเปิดให้ลงทะเบียนนะในระดับจังหวัดดูว่าคิวจังหวัดท่านวันไหนอย่างไรไปลงทะเบียนได้ส่วนใครที่อยากจะ walk in เข้ามาก็เข้ามาได้นะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบหก นะครับวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยจะไม่มีพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลแล้วจะเปิดให้เข้าถวายบังคมพระบรมศพได้ตามปกติก็แนะนำใคร walk in นะครับมาบ่ายโมงท่านจะสะดวกมากๆนะครับคนจะพอดีพอดีเลยนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์กันไว้ด้วย ส่วนรายการครับ NBT Connext ของเราครับ Thailand Connect ของเราเนี่ยวันนี้ประเด็นเรื่องภาษีทรัมป์กันหน่อยครับอาจารย์ครับเพราะว่ามีสำนักข่าวต่างประเทศอย่างบูมเบิร์กเขาวิเคราะห์ในมุมมองบูมเบิร์กและมุมมองของอาจารย์
ครับผม นะฮะ
ภาษีทรัมป์ใครจะเป็นผู้ชนะครับจีนอเมริกาแล้วก็ไทยเราด้วยนี่
โอ้โห น่าสนใจมากว่า
ครับ
หลักการวิเคราะห์ของเขานี่มองว่าทุกคนแพ้หมดนะ
เอาแพ้หมดเลยเหรอฮะ
ทุกคนแพ้หมดนะครับ
แพ้รวดเลยเหรอฮะ
หนักสุดเนี่ยคือจีน
เอาจีนนะฮะ
จีนนี่แพ้หนักหมดนะครับภายใต้จนถึงประมาณปี
ครับ
สองพันสามสิบ เนี่ยจีนเนี่ยอาจจะมี จี ดี พี ที่ลดลงกว่าสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ ครับ
นะครับสหรัฐชนะไหม
ชนะไหมฮะ
นะครับบทวิเคราะห์ของบลูมเบิร์กบอกว่าสหรัฐก็ไม่ชนะในระยะยาวนะครับ
ไม่ชนะด้วย อืม
จี ดี พี ของสหรัฐก็จะลดน้อยถอยลงไปนะครับเพราะว่าสหรัฐน่าจะทำให้การเก็บภาษีเนี่ยนะครับทำให้สินค้าไหลเข้าน้อยลงประมาณสัก
ครับ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะฮะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าสหรัฐจะสามารถผลิตทดแทนได้หรือเปล่าซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญมันมีประเด็นปัญหาเรื่องเงินเฟ้ออย่างที่เราเห็นกันอยู่ในสหรัฐนะครับซึ่ง
ครับ
ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนชาวสหรัฐเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่นะครับส่วนอาเซียนนะฮะเขาบอกว่าก็ก็ก็โดนเหมือนกันนะครับก็แพ้เหมือนกันแต่เขาใช้คำว่าแต่ยังไม่หายนะ
ครับ อืม ครับ อ
นะครับก็ขึ้นอืยู่กับศักยภาพของกลุ่มประเทศต่างๆในอาเซียนว่าจะสามารถทำข้อตกลงการค้าอื่นๆทดแทนได้ไหม
ม อ่า
อ่าเช่นข้อตกลงการค้ากับ อี ยู ข้อตกลงการค้ากับญี่ปุ่นหรือ ซีพี
ครับ
ที พี พี หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
สามารถที่จะพูดง่ายๆนะครับศัพท์ก็คือหาตลาดใหม่ทดแทนตลาดสหรัฐได้หรือไม่แต่ถามว่าเจ็บไหมเจ็บแน่ๆนะครับส่วนไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่น่าจะได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะอยู่นะเพราะว่าหนึ่งเราค้าขายกับสหรัฐประเทศเดียวเนี่ยเกือบ
ครับ อืม
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ ของของตัวเลขการส่งออกนะครับซึ่งถือว่าสูงมากและเราได้ดุล
ครับ อืม
นะครับเมื่อดุลตรงนี้ถูกกดทำให้มัน balance เนี่ยนะครับมันก็ทำให้กำไรที่เราเคยได้เนี่ยมันก็ลดลงไปด้วย
ครับ
นะฮะในขณะเดียวกันนะครับเราเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นเศรษฐกิจเปิดที่ได้รับเขาเรียกว่าการทุ่มตลาดนะครับจากจีนค่อนข้างเยอะ
อืม
นะฮะซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ไทยเนี่ยต้องรับศึกทั้งสองด้านเลยนะครับในขณะที่กระบวนการในการหาตลาดใหม่ของเราเนี่ยต้องยอมรับว่าช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ โอ้ นะครับ ก็เป็นแนวทางที่บลูมเบิร์กวิเคราะห์ไว้ อาจารย์เห็นด้วยไหมว่าจีนก็แพ้สหรัฐก็แพ้
ผมเห็นด้วยนะนะครับเพราะว่าการค้าเสรีเนี่ยมันมันทำให้เศรษฐกิจโลกมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้สหรัฐย้อนกลับไปใช้นโยบายที่เคยใช้ในทศวรรษปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบซึ่งตรงนั้นก็ได้รับผลกระทบในแง่ลบค่อนข้างเยอะ
โอ้โห ครับ
นะครับจนเขาเลิกไปในที่สุดนะฮะณวันนี้นะครับสหรัฐเก็บภาษีมากขึ้นจากเดิมค่าเฉลี่ยเป็น
อือหือ
สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นมาเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์
อือหือ
นะฮะแม้สหรัฐจะมองว่าตัวเองได้รายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยไอ้ภาษีที่เก็บเนี่ยมันถูกส่งผลกระทบกลับไปให้กับผู้บริโภคนั่นแหละเป็นคนจ่ายนะครับซึ่งก็ทำให้เกิดสภาวะเงินเฟ้อ
อือหือ ครับ
นะครับอย่างที่เป็นผลกระทบเริ่มหนักแล้วนะครับการประท้วงประท้วงในสหรัฐก็เริ่มที่จะก่อตัวเพิ่มมากขึ้น
อืม
นะครับเพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นว่าตัวนโยบายตรงนี้เนี่ย อาจจะช่วยรัฐบาลแต่ไม่ได้ช่วยประชาชน
ครับ และในมุมของจีนเนี่ยที่บลูมเบิร์กเขามองว่าจีนเนี่ยอาจจะวูบไปสัก สี่เปอร์เซ็นต์ จีนเองเขาก็พยายามพึ่งตนเองแล้วก็หาตลาดใหม่เพิ่มเติมมากขึ้น
ใช่ครับแต่
จะสูญเสียถึงขนาดนั้นเหรออาจารย์
เขามองสองแบบฮะคือเขามองว่าจีนเนี่ยหนึ่งนะครับแม้จะพึ่งพาตัวเองมากขึ้นแต่เศรษฐกิจหลักของเขาก็ยังเป็นเศรษฐกิจที่เน้นการส่งออกอยู่ดี
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นการส่งออกของเขาได้รับผลกระทบโดยเฉพาะไปตลาดสหรัฐเนี่ยมีผลกระทบแน่นอนต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ
ครับ อืม
กับสองเขามองนะครับว่าทั่วโลกเนี่ยเริ่มที่จะมีกระบวนการการต่อต้านจีน
อือฮึ
นะฮะซึ่งเขาบอกว่าหากพันธมิตรของสหรัฐร่วมมือกันอย่างเต็มที่เพื่อตัดขาดการค้าและเทคโนโลยีกับจีนก็จะทำให้จีนเนี่ยได้รับผลกระทบสองเด้งเลย
ครับ
นะฮะหนึ่งก็คือการค้ากับสหรัฐลดนะครับกับสองประเทศอื่นๆอันนี้ต้องยอมรับนะครับ อี ยู ก็มี
อ่า
แนวนโยบายที่ค่อนข้างที่จะป้องกันตัวเองจากจีน
ครับ
มากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นในกรณีรถยนต์
อืม
อี วี
อือฮึ
อะไรต่างๆเหล่านี้คือทางสหภาพยุโรปเนี่ยไม่สนับสนุนที่จะพูดง่ายคืออนุญาตให้สินค้าจีนเข้ามาในอี
ครับ
ยู ได้ง่ายๆ
ครับ
นะครับมันก็ทำให้จีนเนี่ยได้รับผลกระทบในระยะยาว
ครับ
ตรงนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าสงครามการค้าก็คือจนถึงทรัมป์อยู่ในอำนาจเนี่ยนะครับ
อือฮึ
หมดลงเนี่ยก็จะทำให้จีนอาจจะหดตัวลงประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ แบบเติบโตอยู่ที่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ครับ และทีนี้พอนโยบายตรงนี้อเมริกาก็เจ็บ จีนก็เจ็บ แล้วคนที่ดำเนินทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาพวกนี้จะรอดไหมอาจารย์
ครับผม ก็กลุ่มประเทศขนาดกลางนะครับและกลุ่มประเทศขนาดเล็กก็จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าถ้าวางตัวเป็นกลางปั๊บเนี่ยก็สามารถที่จะหาช่องทางนะครับในการทำข้อตกลงการค้ากับประเทศอื่นๆได้เช่นแม้สหรัฐมีปัญหากับจีน
ครับ อืม ครับ
อี ยู มีปัญหากับจีนแต่ อี ยู ก็มีปัญหากับสหรัฐด้วย
อ่า
นะครับก็อยากจะหาตลาดใหม่
ครับ
นะครับในการขยายอิทธิพลในการขยายการค้านะครับของตัวเองให้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆญี่ปุ่นได้รับผลกระทบจากสหรัฐเช่นเดียวกันญี่ปุ่นได้รับผลกระทบผลกระทบจากจีนแต่ญี่ปุ่นก็ต้องการที่จะหาตลาดใหม่
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
นะครับต้องการที่จะหาการขยายตัวนะครับในทางเศรษฐกิจก็เปิดโอกาสให้หลายๆประเทศเนี่ยนะครับสามารถที่จะโดยเฉพาะอาเซียนเนี่ยนะฮะเขามองกันว่าอาเซียนเนี่ยมีศักยภาพมากพอในการวางตัวเป็นกลางแล้วสามารถที่จะหาตลาดทดแทนนะครับอาจจะทดแทนสหรัฐได้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่หมายความว่าสามารถที่จะหาตลาดทดแทนจากการทำข้อตกลงการค้าเนี่ย
อือฮึ ครับ อืม
ได้
อยู่ที่ว่าประเทศนี้จะใช้โอกาสได้เหมาะสมหรือเปล่า
ใช่ครับ
นะครับ ว่าถ้าไปทำ เอฟ ที เอ เอาเจรจาการค้าหาตลาดใหม่ได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอาจารย์ แล้วก็เรื่องของประเทศเล็กๆ อย่างประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆ ถ้ามองดูในมาตรการภาษีสหรัฐเนี่ยมันยังมีช่องโหว่ช่องว่างที่พอจะได้เล็ดลอดไปหาผลประโยชน์หาโอกาสอื่นๆได้เช่นพวกสินค้าบางประเภทที่ได้รับการยกเว้นภาษี ตรงนี้ก็ก็ก็มีส่วนด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์
ก็สำคัญนะครับก็คือหนึ่งเรามีประเด็นปัญหาเรื่อง transshipment อันนี้ต้องทำให้เปอร์เซ็นต์ข้อตกลงตรงนี้มันลดลงมานะครับ
อืม ครับ
ว่าสหรัฐต้องการเรียกร้องที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือสินค้าต้องประกอบในประเทศสัก
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่เราคิดว่าตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ และเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการคือน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อะไรทำนองนี้ถ้าเจรจากันได้และสหรัฐยอมนะครับ
อืม
ข้อกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีอื่นๆนะครับ ถ้าสามารถที่จะเปิดตลาดต่อกันได้
อืม
มีเขาเรียกว่า sensitive list ของสินค้าบางตัวที่ ให้ภาษีเป็นศูนย์
ครับ
นะครับ พูดง่ายคือเข้าไปได้เลยโดยไม่ต้องโดนกำแพงภาษีที่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ย
อืม
ตรงนี้มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะยังพอหาช่องทางนะครับในการรอดได้ แต่ว่า ปัจจัยสำคัญนะตอนนี้ที่ทุกคนพูดถึงก็คือการหาตลาดใหม่สำหรับตลาดไทย
อ่าดูในระยะยาวมากกว่านะครับแล้วก็พิจารณาปัจจัยต่างๆไปพร้อมๆกันเพราะเราเห็นอย่างประเทศเพื่อนบ้านเราถึงแม้จะเป็นประเทศเล็กอย่างสิงคโปร์กับไต้หวันเขาก็โดนภาษีเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
รู้สึกไต้หวันน่าจะโดนสักตอนแรกโดนสักเกือบสี่สิบกว่ามั้งแล้วตอนตอนหลังมาเหลือประมาณสักยี่สิบ
ครับผม นะนั่นขนาดพันธมิตรนั่นน่ะ
ขนาดพันธมิตรแล้วอาจารย์แต่ว่าเขา
นะฮะยังเก็บหนักเลย
เหมือนว่าจะได้รับการยกเว้นภาษีพวกเซมิคอนดักเตอร์
ครับผมก็เอาเฉพาะก็เอาเฉพาะที่สหรัฐได้ประโยชน์นั่นแหละไม่เกี่ยว
กลับกลายเป็นว่าหักลบกลบหนี้กัน นะก็เป็นประเด็นที่ที่เป็นภาษีทรัมป์แล้วก็บลูมเบิร์กเขามองว่ามีแต่แพ้กับแพ้ทั้งคู่นะครับแล้วก็ไทยที่เป็นกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยก็ได้รับผลกระทบแต่ไม่ถึงขั้นหายนะนะครับก็เหมือนว่าถ้าเปรียบเหมือนฟุตบอลนะจีนก็ลิเวอร์พูลแพ้
นะ ครับผม
สามศูนย์ อ่ะ
ครับผม
อ่าสเปอร์แพ้ สี่หนึ่ง แต่ว่าอ่าแมนยูคืนนี้เดี๋ยวว่ากันถ้าชนะเอเวอร์ตัน
ครับผม
หนึ่งศูนย์ ก็ไม่เป็นไร <laughs> อยู่ดีก็โยงเข้าบอลเฉยเลยนะฮะ
นะฮะนะ นะแต่น่าสนใจสหรัฐก็แย่เหมือนกัน
เออสหรัฐก็อ่วมนะอาจารย์
นะครับเห็นเขาบอกในปีสองพันสามสิบ เนี่ย จี ดี พี อาจจะลดลงถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
และทีนี้ การเมืองสหรัฐถ้ามองในลักษณะเนี้ย
ถ้าเปลี่ยน
ถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนแต่
นโยบายเปลี่ยน ถ้าถ้า ถ้าคนใหม่เข้ามานะครับ ไม่ดำเนินนโยบายแบบทรัมป์ต่อเนี่ย
ครับ อ่า
นะฮะ ค่อยๆไปปลดสิ่งที่ทรัมป์ทำไว้ก็อาจจะทำให้สถานการณ์การค้าโลกกลับมาคึกคักได้อีกรอบหนึ่ง
ครับ สุดท้ายคนก็ต้องมาถามว่าทรัมป์ทำไปเพื่ออะไรอาจารย์
นั่นสิฮะ
<laughs> คืองงงงทั้งหมดคนอเมริกันก็งงว่าสุดท้ายแล้วท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยทำไปเพื่ออะไร
ครับผม คือทีแรกมันเข้าใจง่ายไงครับอ่า
ครับ
เมื่อก่อนเราเสียเปรียบนะเนี่ยอ่า
อ่าอ่าอ่า
เราโดนภาษีมากกว่าเขา เราเก็บภาษีเขาอ่าพูดแบบนี้มันก็ต้องทำให้แฟร์
ครับ
ผมคิดว่าคนเห็นด้วย เอาพอถึงเวลามันไม่ใช่เรื่องแฟร์ละ
อืม
มันเป็นเรื่องคุณอยากจะขึ้นกับใครคุณก็ไปขึ้นกับเขาหมด
อืม อืม
อย่างเงี้ย และส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคในสหรัฐโดยตรงอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ โดยคาดหวังว่าเดี๋ยวงานกลับมานะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมีดีลที่ดีขึ้นอะไรต่างๆ เหล่านี้มันกลับไม่เป็นแบบนั้น
อืม
คนสหรัฐก็เริ่มเห็นแล้วล่ะนะครับว่านโยบายนี้ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับประชาชนมากเท่ากับสร้างประโยชน์ให้กับกระเป๋าตังค์ของตัวรัฐบาลเอง
อ่านี่ก็รอดูผลนะครับเพราะว่าอยู่อีกประมาณสักปีสองปีครึ่งนะ
อ่า นะ ยังฟ้องกันอยู่ด้วย
ยังฟ้องกันยังไม่จบที่เราคุยกันนะ
ยังฟ้องกันอยู่ยังไม่จบใช่ฮะ
อยู่ในศาลสูงใช่ไหมครับอืม
อยู่ในศาลนะครับ แล้วก็ดูท่าทางเท่าที่ผมติดตามดูในสื่อต่างประเทศเนี่ยก็ ไม่ง่ายนะครับสำหรับทรัมป์นะครับเพราะว่าศาลเองก็สงสัยเหมือนกัน
อืม ครับ อืม
นะครับว่าในระยะยาวเนี่ยนะครับประชาชนได้ประโยชน์อะไรนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือทรัมป์มีอำนาจ
อือฮึ อือฮึ
ในการใช้อำนาจแบบเรื่องของความมั่นคงในการทำเรื่องภาษีหรือเปล่าถือว่าไปก้าวก่ายอำนาจของสภา
ครับ
ในการทำเรื่องภาษีหรือไม่นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ผมเชื่อว่าผลออกมาก็น่าสนใจทีเดียว
ครับ ครับ ก็น่าจะออกมาในช่วงปลายเทอมของทรัมป์
ครับผม
แล้วสุดท้ายผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตอนนั้น
นะ
นะครับ ว่าถ้าเผื่อศาลพิจารณาว่ามันไม่โอ มันไม่ถูกต้องเนี่ย
ครับผม
ต้องคืนยังไง <laughs> ก็คิดไม่ออกเลย
โอ้โหก็นั่นสิฮะ
ต้องคืนยังไงคิดไม่ออกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอถึงวันนั้นค่อยว่ากันคุณผู้ชม แต่ว่าทางประเทศไทยเองเนี่ยก็อยู่นิ่งเฉยไม่ได้
ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องของการทำ เอฟ ที เอ เขาบอกว่าถ้าไทยนิ่งกับเกมเจรจาการค้า เอฟ ที เอ เนี่ย เพื่อนบ้านอย่างเวียดนามเอาตลาดที่เป็นคู่แข่งอย่างอินเดียเขาจะแซงบ้านเราก่อนอาจารย์
ครับผม ครับผมอย่าว่านิ่งเลยครับเรานิ่งมาตลอดอยู่แล้วเป็นสิบปี
<laughs> ครับ
นะครับในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านวิ่งกันไปหมดแล้วนะครับอย่างเวียดนามเนี่ยมีข้อตกลงการค้ากับ
โอ้ฮะ
อี ยู
อืม
นะครับในขณะที่เรายังไม่มี
อืม
นะฮะแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านระหว่างที่เราอยู่นิ่งๆเนี่ยก็เดินหน้าเจรจาคนนั้นคนนี้นะครับในขณะที่เราหยุดนิ่ง
อืมอืมอืม อืม
เนี่ยแล้วเราก็จะเห็นผลของมันละนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะขยายตัวเติบโตนะครับในตัวเลขที่โอ้น่าประทับใจทีเดียวนะครับในขณะที่เราโตต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับเพราะยังคงมีวิธีคิดแบบเก่าอยู่
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับก็คือในน้ำมีปลาในนามีข้าวเดี๋ยวถึงเวลาเศรษฐกิจไทยเปิดขึ้นมาปั๊บเดี๋ยวทุกคนก็อยากวิ่งเข้ามาลงทุนมันไม่ใช่แล้ว
อืม อืม
อันนั้นก็คือเราอยู่นิ่งๆสิบปีเนี่ยเราคิดว่าทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนก่อนสิบปีที่แล้วแต่กลับกลายเป็นว่าสิบปีที่ผ่านมาคนอื่นวิ่งแซงไปหมดแล้ว
ครับ อืม ครับ โลกมันเปลี่ยนเร็ว
นะฮะ นะฮะก็เลยต้องขยับนิดหนึ่งนะครับแต่ทีนี้นะฮะก็มีคอมเมนต์นะครับในกรณีเรื่องเกี่ยวกับการทำ
อืม ครับ อืม
เอฟ ที เอ เนี่ยจำเป็นจริงนะฮะแต่ว่ามันจะต้องมีรายละเอียดด้วยนะครับเช่นคุณสันติธานเสถียรไทยนะครับหนึ่งในคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับบอกว่าเห็นด้วยนะที่รัฐบาลเร่งเจรจาความตกลงนะครับการค้า
อืม
เอฟ ที เอ กับประเทศอื่นๆเพื่อลดการพึ่งพาการส่งออกไปสหรัฐ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นประโยชน์ต่อการค้าโดยรวมอยู่แล้วนะฮะแกบอกว่าถ้าแม้
อืม
เอฟ ที เอ จะลดอุปสรรคลงแต่ไม่สามารถรับประกันได้ว่าสินค้าของไทยจะเข้าไปในตลาดปลายทางได้อย่างราบรื่นเสมอไปหรือไม่เพราะหลายครั้งไทยไม่สามารถเข้าไปถึงข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตลาดหรือ
อืม
Market Intelligence ที่เพียงพอที่ทำให้การเจาะตลาดใหม่นะครับมีอุปสรรคมากกว่าที่จะเห็นจากภายนอกแม้ดูเหมือนว่าการทำ เอฟ ที เอ จะทำให้เปิดตลาดกว้างนะฮะแต่เขาบอกว่าตลาดภายในพวกนี้มีกฎระเบียบมีเทส
ครับ อือฮึ อือฮึ
มีความต้องการที่อาจจะไม่เหมือนกับเรา
อืม
นะฮะทำข้อตกลงไปแต่เราพูดง่ายๆคือผลิตสินค้าที่เขาไม่ต้องการเนี่ย
อืม
ก็ไม่มีประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับและปัจจุบันแกก็บอกว่ามันเริ่มมีมาตรฐานบังคับเกณฑ์ความปลอดภัยและคุณภาพอย่างที่เรา
ครับ อือฮึ
คุยกันเมื่อสัปดาห์ก่อนเรื่องเกี่ยวกับสภาวะอากาศเรื่องเกี่ยวกับคาร์บอนเรื่องนู่นเรื่องนี้คือมันเริ่มมีมาตรฐานใหม่นะครับเข้ามา
ครับ อา ครับ อืม
จับมากขึ้นนะครับมาตรฐานแรงงานอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม
ถ้าเราไม่ทำตามมาตรฐานสากลเราก็จะถูกแบนถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับทำให้ตัวสินค้าของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าสู่ตลาดอื่นๆได้อย่างง่ายดายนักนะครับอันนี้ท่านอาจารย์สันติธานก็พยายามจะชี้ว่าเราควรจะต้องทำตลาดนะครับที่เจาะละเอียดลงไปนะฮะท่านก็มีการยกตัวอย่างประเทศปลายทางอินเดีย
อืม ครับ อา ครับ
นะครับบอกว่าเป็นกรณีศึกษานะแกบอกว่าอินเดียเนี่ยแต่ละมลรัฐมีกลุ่มบริโภคนิสัยการซื้อสินค้าและความต้องการที่ต่างกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเข้าตลาดอินเดียทำ เอฟ ที เอ กับอินเดียอย่างเดียวไม่พอ
อืม
มันจะต้องมีความเข้าใจว่าในแต่ละพื้นที่มันมีความต้องการของสินค้าในรูปแบบลักษณะแบบใดนะครับแล้วก็จะ
อือฮึ
tailor ให้ผู้ประกอบการไทยสามารถที่จะเข้าไป
อืม
นะครับได้หรือไม่อย่างไรนะฮะในอดีตผมเคยมีประสบการณ์นะเคยมี
ครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ อินเดียนี่เหรอครับอาจารย์
คน ไม่ครับประสบการณ์ในแง่ที่ว่าเคยมีคนมาถามหาข้อมูล
อา
จากนักวิชาการว่าอยากจะได้แหละว่าสิบประเทศที่นำเข้าสินค้าเกษตรใหญ่ที่สุดเนี่ย
ครับ
นำเข้าสินค้าอะไรร้อยอันดับมากที่สุดในโลก
อ๋อ ครับ เขาเอาไปทำอะไรครับข้อมูล
เขาอยากที่จะเอามาวิเคราะห์ว่าแต่ละประเทศที่เรามองว่าจะเป็นคู่ค้าสำคัญต่อไปในอนาคตเนี่ยเขารับประทานอะไร
อืม อ๋อศึกษาตลาดก่อนครับ
เขากินอะไร ใช่ครับผมก็บอกว่าโอ้โหอันนั้นต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลเลยในการทำวิจัยอะไรอย่างเงี้ยก็พับไปแต่ว่าเป็นหน่วยงานเป็นรัฐบาลเนี่ยแหละครับที่อยากจะรู้
อืม ครับ อือฮึ อือฮึ
เพราะเขาต้องการอยากที่จะเข้าไปว่าไม่ใช่ว่าเราไปถึงปั๊บทำตลาดได้ด้วยการไปเปิดเขาเรียกว่าโชว์แสดงสินค้าให้เห็นว่าประเทศไทยมีอะไรแต่เขาอยากจะเริ่มเปลี่ยนแปลงในการที่จะเอาข้อมูลกลับมาให้ผู้ประกอบการไทยรู้ว่าเฮ้ยประเทศนี้กินผักชีนะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ประเทศนี้กะเพราได้นะประเทศนี้พริกได้นะประเทศนี้ต้องการสินค้า
อือฮึ อืม
เอ บี ซี ดี แบบนี้
อา
นะครับเพื่อที่จะไปแล้วมาตรฐานในการผลิตเป็น เอ บี ซี ดี แบบนี้มาตรฐานในการนำเข้าเป็นแบบนี้แล้วช่วยกันสร้างกลุ่ม
อืม
network ของผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้าที่มีศักยภาพเพื่อสามารถที่จะเจาะตลาดได้
ครับ
นะครับเสียดายไม่ทราบว่าโครงการนั้นไปถึงไหนแล้วนะครับเพิ่มผมไม่ได้ทำแต่ว่าออพอเราเข้าไปดูในรายละเอียดแล้วก็เป็นอย่างที่ท่านอาจารย์สันติธานว่าก็คือว่าเราขาดข้อมูล
อืม ครับ
ในเชิงลึกนะครับเราไปเราชอบไปเปิดแสดงสินค้าเรามีข้าวของอะไรบ้างแต่เราไม่เคยดูว่าเฮ้ยเขานำเข้าอะไรบ้าง
อืม ใช่ อืม ครับ
นะครับสินค้าอุตสาหกรรมสินค้าเกษตรกรรมสินค้าอิเล็กทรอนิกส์คือมันต้องมี list ในมือทั้งหมดเพื่อที่ชี้ให้เห็นว่ามันมีช่องทางไหนที่เราสามารถที่จะเข้าไปเติบโตได้นะครับแล้วก็เอาองค์ความรู้เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาร่วมมือกับผู้ประกอบการในการผลิตสินค้าที่ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้น
อืม อืม อืม
นะฮะอย่าง อี ยู เนี่ยเป็นตลาดขนาดใหญ่หนึ่งในสามของโลกเลย
ครับ
เวลานำเข้าสินค้าเนี่ยมันก็จะต้องมีมาตรฐานของเขานะครับผมถามว่า
อืม
เรารู้มากน้อยแค่ไหน
อืม
นะครับว่ามาตรฐานสินค้าที่เขาต้องการนะครับมีอะไรบ้างและเราสามารถที่จะผลิตตอบโจทย์ต่อความต้องการของเขามากน้อยได้แค่ไหน
ครับ ครับซึ่งบางมาตรฐานมันก็ไม่ได้อยู่ที่คุณภาพสินค้าด้วย
นะครับ
มันอยู่ที่ภาคการผลิต
ใช่ครับ
ว่า แรงงานมันไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับสตรีเด็ก มีภาคสังคมสิทธิมนุษยชนสิทธิสัตว์
ใช่ครับผม
เรื่องของคาร์บอน
ใช่ครับ
มาเป็นตัวเกี่ยวเนื่องหมดเลย
สมัยนี้มาหมดเลยพวกนี้นะฮะค่อนข้างสลับซับซ้อนและต้องยอมรับว่าเพิ่มต้นทุน
ใช่ไหมฮะ ครับ
นะครับแต่ว่ามันก็ต้องเอามาคิดคำนวณเพราะเราจะต้องการต่อสู้ในโลกยุคใหม่
อืม
นะครับมันก็ต้องต่อสู้กันบนพื้นฐานของการที่เรามีสิ่งเหล่านี้คุณภาพเหล่านี้นะครับมากกว่าคู่แข่ง
ครับ ก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ในส่วนของ เอฟ ที เอ ที่เราดูเหมือนจะช้า ไม่ได้ดูเหมือนเหมือนจะ
ใช่ฮะ
<laughs> มันนิ่งไปเป็นสิบปี และสุดท้ายเนี่ยเราต้องมาหาแสวงหาโอกาสณเวลานี้ซึ่งรัฐบาลเดินหน้าทำอยู่นะครับ โดยเฉพาะทางกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการต่างประเทศที่พยายามทำเชิงรุกนะ ก็อีก ห้า นาทีอาจารย์ครับ เรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยบ้างครับ
ครับผม
เรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับเพื่อประคองเศรษฐกิจเนี่ยท่านผู้ว่าแบงก์ชาติท่านบอกว่ายังมีว่าพื้นที่ในการที่จะลดดอกเบี้ยได้ต่อนะ
ครับผม ใช่ครับนะฮะลดดอกเบี้ยได้นะครับแต่แกบอกว่ามันไม่ใช่เครื่องมือหลักนะไม่ได้หมายความว่าลดดอกเบี้ยปั๊บแล้วทุกอย่างมันจะกลับมาเป็นปกตินะครับแต่มันเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะลดภาระนะครับให้กับประชาชนกลุ่มหนึ่งซึ่งแบกรับภาระดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงอยู่
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะครับแต่มันมีผลกระทบในทางอ้อมอื่นๆนะครับการลดดอกเบี้ยค่อยๆปรับเพิ่มเงินเฟ้อ
อืม
มันจะต้องมาพร้อมกับก็เรียกว่าการเติมปริมาณเงินลงไปในระบบเศรษฐกิจ
ครับ
ต้องมาพร้อมกับการที่เราจะต้องไปแก้หนี้ครัวเรือนสิ่งเหล่านี้ต้องทำพร้อมๆกันนะครับเพื่อที่จะสร้างมาตรการขึ้นมานะครับในการที่จะค่อยๆทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยได้ปรับโครงสร้างไปในมิติที่สามารถเติบโตได้อีก
ครับ อืม ครับ
นะครับนะฮะทีนี้ท่านก็มองว่าดอกเบี้ยน่าจะช่วยได้นะครับแล้วก็
อืม อืม
ธนาคารประเทศไทยมีความพร้อมนะครับในการผ่อนคลายนโยบายการเงินหากเห็นว่ามีความจำเป็นก็ส่งสัญญาแล้วล่ะนะครับว่าปลายปีนี้มีโอกาสสูงมากนะครับที่ดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะลดลงอีก
ครับ ครับ ซึ่งก็ได้เห็นท่าทีของแบงก์ชาติที่เปลี่ยนไปนะ ในยุคหนึ่งก็โอ้กว่า
ครับผม ไม่ขยับเลย
ไม่ขยับขนาดถึงท่านนายกไปพูดคุยเนี่ยก็
ไม่ขยับ ครับผม
ยังคงตึงไว้อยู่นะครับ แต่ว่าท่านนี้เนี่ยเชื้อเชิญมากเลยว่าพร้อม
ครับผม
พร้อมนะถ้าจะใช้แต่ท่านก็มีเงื่อนไขอย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วปัญหามันก็อยู่ที่โครงสร้าง
พร้อมลดพร้อมลดนะฮะ มันมีโครงสร้างอย่างอื่นแต่อย่างที่ว่าครับท่านที่แล้วเนี่ยชอบบอกอ้างเหมือนกันว่ามีปัญหาที่เชิงโครงสร้างแต่ทีนี้โครงสร้างเนี่ยมันเป็นแก้การแก้ปัญหาระยะกลางและระยะยาว
อืม อ่า ครับ
ปัญหาคือวันนี้
อืมอืม
คุณจะทำยังไง
อ่า
ดอกเบี้ยมันแพงนะครับคนไม่สามารถเข้าถึงอสังหาริมทรัพย์ได้
ครับ อืม
ใช่ไหมครับโอ้โหรายได้ไม่เพิ่ม
ครับ
นะครับแต่ในขณะเดียวกันดอกเบี้ยมันขยับดอกเบี้ยเงินกู้มันขยับเพิ่มสูงขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็เริ่มไปบีบให้ครัวเรือนเนี่ยเน้นไปที่จ่ายดอกเบี้ย
อืม
นะครับมากกว่าแล้วก็ภาพรวมของระบบเศรษฐกิจที่พูดง่ายๆก็คือการเงินมันตึงตัวแบบนี้นะครับซึ่งทุกคนก็มองว่ามันควรจะเฟ้อ
ครับ
สักเล็กน้อยนะครับมันควรจะมีการเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปมันควรจะต้องมีการแก้
อืม อืม
ปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างเป็นระบบเนี่ย
อืม
มันต้องทำทันที
ครับ
ทำเลยนะครับก็เห็นท่านวิทัยเนี่ยพยายามที่จะทำทุกอย่างไปพร้อมๆกันนะครับแล้วส่วนเรื่องระยะกลางระยะยาวเนี่ยมันก็ต้องเป็นผลมาจากการแก้ปัญหาในระยะสั้น
อืม
ในช่วงแรกด้วย
ครับ
นะครับท่านที่แล้วเน้นระยะยาวมากไป
ครับ
นะครับเน้นเสถียรภาพทางการเงินมากจนเกินไป
ครับ
นะครับซึ่งมันดีไหมมันก็ดีนะครับแต่ว่ามันเริ่มมีผลกระทบในด้านลบและเราไม่ได้พูดคุยกันถึงเรื่องผลกระทบในด้านลบมากเท่าไหร่นะ
อืม ครับ ก็ได้เห็นภาพความยืดหยุ่นของแบงก์ชาติมากยิ่งขึ้น และรวมไปถึงการวิเคราะห์ทั้งภาษีทรัมป์แล้วก็นโยบาย เอฟ ที เอ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลไทยเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนและหาฐานการผลิตใหม่ๆ หาตลาดใหม่ๆ ให้ได้ส่งออกกันไปด้วยนะครับ และวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ กับ Thailand Connect ครับ ผมปฏิพัฒน์เข็มทิศและอาจารย์วิโรจน์อาลีพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ